เอ่อวันนี้เนี่ยอย่างที่ทราบนะคะว่าเรามีการพาท่านทูตท่านอุปทูตผู้ช่วยทูตทหารเนี่ยลงพื้นที่นะคะแล้วก็มีหลายจุดนะที่น่าสนใจอย่างจุดเซเว่นนะคะจุดที่ไปโรงเรียนโรงพยาบาลแล้วก็ไปศูนย์พักพิงผู้อพยพนะคะเห็นว่าจุดเซเว่นเนี่ยคุณก้องมีลูกสาวของเจ้าของเจ้าของห้างเอ่อเจ้าของปั๊มอะนะ
ครับ ครับ เจ้าของปั๊มครับ
เธอเขียนจดหมายนะคะถึง เอ่อท่านทูตต่างๆที่ที่ไป ลงพื้นที่วันนี้นะคะแล้วก็นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็ยังมีความเคลื่อนไหวต่างๆทางเพจของเราเองก็ได้มีการไลฟ์ตั้งแต่เช้าเลยเหมือนกันนะคะเดี๋ยวจะดูความเคลื่อนไหวต่างๆให้มาเพิ่มเติมแล้วกันเดี๋ยวดิฉันขอหาจดหมายนิดนึงนะคะมีมีเอ่อจดหมายที่น้องคนนี้เขียนเขาเขียนเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะ
ครับ
เอ่อเขียนถึงคณะท่านทูตเนี่ยนะคะในช่วงที่ไปดูความเสียหายเดี๋ยวเตขอภาพจดหมายขึ้นมานิดแล้วกันนะเอ่อว่าเขาเขียนว่าอย่างไรกันบ้างคุณก้อง
อ่าครับอ่าทางทีมบอกว่าภาพยังไม่พร้อมตอนนี้สาย
อืม อ๋อโอเค
พร้อมแล้วนะฮะ
งั้นเดี๋ยวเรามาคุยสายต่อไปนะคะพลตรีวิทัยลายถมยาค่ะโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะสวัสดีค่ะท่านโฆษกคะ
สวัสดี ท่านสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณก้องคุณเอครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะตอนนี้ลงพื้นที่ตั้งแต่เช้าเลยนะคะร่วมกับคณะที่เขาพาท่านทูตท่านผู้ช่วยทูตทหารไปดูภาพรวมเป็นยังไงคะท่านโฆษกเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับ ในวันนี้ก็ลงมาในพื้นที่ก็จะมีท่านเอกอัครราชทูตนะครับจำนวนเจ็ดประเทศแล้วก็จะมีท่านผู้ช่วยทูตนะครับ ผู้ช่วยทูตเนี่ยก็เหมือนทูตทหารนะครับ
ครับ
ยี่สิบสามประเทศ
ครับ
ค่ะ
เราก็ลงพื้นที่ที่ ที่จังหวัดอุบลแล้วก็จังหวัดศรีสะเกษครับ
ครับ
อืมค่ะคือคณะเนี่ยไปไปเริ่มที่จุดไหนยังไงกันบ้างคะ
วันนี้หลักๆก็จะมาดูสามจุดด้วยกันเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
จุดแรกก็จะเป็นจุดที่ที่ไกลชายแดนที่สุดก็คือ เป็นจุดที่เกิด ที่ปั๊มน้ำมันนะครับ
ครับ
อ่า
ที่มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากนะครับที่ศรีสะเกษครับที่อำเภอกันทรลักษ์
ที่ศรีสะเกษ อืม ค่ะ
นะครับก็
ค่ะ
จุดที่สองจะเป็นโรงพยาบาลส่วนตำบล นะครับก็เป็นเป็นเหมือนกับ
ครับ
เป็นเป็นสถานพยาบาลให้เขาเห็นด้วยนะครับแล้วก็จุดสุดท้ายก็พาคณะไปดูที่ศูนย์พักพิงครับ
ครับ
ที่จังหวัดศรีสะเกษ
อืม
ครับ
เอ๊ะตอนนี้ตอนนี้
ครับ
สิบหกนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีเราเราอยู่ตรงไหนแล้วคะท่านโฆษก
ตอนนี้ผมดูทั้งสามจุดเสร็จแล้วกำลัง คณะกำลังเคลื่อนย้ายกลับไปที่อุบลครับขึ้นเครื่องบินที่บนสองหนึ่งแล้วก็กลับไปที่บนหกครับ
ครับ
อ๋ออยากทราบอย่างนี้ค่ะว่าบรรดาท่านทูตท่านผู้ช่วยทูตทหารเข้าไปแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ยเขามีความคิดเห็นอะไรอย่างไรเท่าที่เราสัมผัสได้ค่ะ
ครับ ครับ
คือ คือผมมองว่า ถ้าถ้าเราไม่ได้เชิญเขามาเขาก็จะไม่เห็นภาพครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ ในสื่อเขาก็จะดูแต่ในสื่อสื่อมันมีทั้งสองด้านทั้งสื่อกัมพูชาทั้งสื่อไทย สู้นำเขามาเห็นภาพจริง มาสัมผัสแล้วก็มาได้พูดคุยกับผู้ที่เขาได้รับผลกระทบจริงๆเนี่ยเขาสัมผัสได้ครับคือไม่ต้องไปเล่าให้เขาฟังเขาเห็นเองนะครับ
ครับ
อืม
ประมาณนี้ครับ
ครับ
อืม
ท่านโฆษกแล้วเรื่อง
อย่างในพื้นที่ครับ
ครับ
ใช่ครับในที่ที่ที่ปั๊มน้ำมันเนี่ยก็จะเจอทั้งญาติผู้เสียชีวิตเขาก็มาด้วยนะครับแล้วก็ตัว
ค่ะ อ๋อ
ตัวท่านผู้ช่วยทูตท่านเอกอัครราชทูตเนี่ยก็ได้พูดคุยกับทาง ผู้ รับผลกระทบเองนะครับญาติผู้เสียชีวิตเขาเข้าใจนะครับก็เขาก็บอกว่าอย่างทูตที่ทูตมาเลเซียเนี่ยที่เขาเอ่อมาเลเซียเนี่ยทุกคนทราบอยู่แล้วเขาจะเป็นเป็นเหมือนกับ
อ๋อค่ะ
middleman ที่ เอ่อ ช่วยในเรื่องของการเจรจาพูดคุยใน ที บี ซี ที่จะเกิดขึ้นวันที่สี่เดือนหน้านะครับท่านผู้ช่วยทูตก็มาด้วยตัวเองแล้วท่านก็ได้สัมผัสท่านได้คุยกับ
อืม
น้องๆที่เขาอยู่ในที่เกิดเหตุ
ค่ะ
ครับ
ท่านท่านก็บอกบอกบอกได้ชัดเจนว่าท่านก็บอกว่าท่านสัมผัสได้มันมันหลอกกันไม่ได้ด้วยด้วยการพูดคุยแล้วก็ประชาชนเนี่ยเขาไม่หลอกครับประมาณ
อ้อ ค่ะ
ครับ
นี้ครับ
ครับ ท่านโฆษกในฐานะที่ดูแลเรื่องงานสื่อสารของกองทัพตอนนี้อย่างที่ทราบดีว่าทางเขาเรียกว่าทางกัมพูชาเนี่ยเขาใช้สงครามข่าวสารในการเขาเรียกว่าลด discredit ตลอดเวลาในในส่วนของกองทัพเองเราพยายามที่จะปรับกลยุทธ์ยังไงบ้างครับในเรื่องนี้ครับ
อย่างแรกนะครับเราก็พยายามที่จะ ในส่วนของ การสื่อสารทั้งประเทศเนี่ย
ครับ
สื่อสารของชาติเนี่ยเราพยายามที่จะรวมศูนย์กัน
ครับ
นะครับทุกองค์กรปัจจุบันนี้มีทั้งหน่วยงานภาครัฐและก็เอกชน สื่อทหารเราเข้ามามามาอยู่รวมกันแล้วก็ เราพยายามที่จะพูดเป็นเสียงเดียว
ครับ
ในสิ่งที่เราพูดเนี่ยคงไม่ไม่จำเป็นต้องไปทำ ไอ โอ ไปไปหลอกลวงใคร นะครับเราเราพยายามที่จะถ่ายทอดความความจริงให้ปรากฏ ผมเชื่อว่าความจริงไม่ว่าจะเป็นทางด้านดีหรือด้านร้ายเนี่ยถ้ามันเป็นความจริงเนี่ยนะครับ
ครับ
คนไทยรับได้แล้วก็ โลกเข้าใจแต่ถ้าเรามัวแต่หลอกกันไปหลอกกันมามันไม่มีอะไรที่ที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ผมผมมองนะครับว่าแนวทางของทางกัมพูชาที่ออกมา
ครับ
หลอกรายวันเนี่ย
ครับ
อืม
ผมมองว่า วันหนึ่งมันก็จะประจานตัวเองว่า เขาเป็นประเทศที่เชื่อถือไม่ได้นะครับ
อืมค่ะ
อืม
ตอนนี้ใน ในแง่มุมของการ การเดินเกมที่จะสื่อสารกับโลกเนี่ยน่ะค่ะ ทางกองบัญชาการกองทัพไทยเองเนี่ยมีส่วนร่วมกับหน่วยงานอื่น ๆ ในการที่จะผลักดันเรื่องนี้เพิ่มเติมยังไงบ้างคะ?
ครับแต่ที่สื่อทราบแล้วนะครับปัจจุบันเรามีสบทก
ครับ
สบทกเองก็ยังมีคงอยู่นะครับมีบทบาทอยู่โดยท่านรัฐมนตรีช่วยนะครับท่านท่านรัฐมนตรีช่วยกลาโหมเนี่ยท่านได้มอบอำนาจให้ให้เจ้ากรมชายแดนนะครับเป็นดูแลเรื่องของการสื่อสารในภาพรวมนะครับก็จะมีหน่วยงานตั้งแต่ระดับกรมประชาสัมพันธ์นะครับไล่ลงมานะครับกระทรวงกรมประชาสัมพันธ์กระทรวงต่างประเทศนะครับแล้วก็เหล่าทัพต่างๆในส่วนของสาธารณสุขนะครับเราเราจะทำงานร่วมกันนะครับในเรื่องของการสื่อสารเพื่อให้ไว้ที่ออกไปเนี่ยมันเป็นข้อเท็จจริงที่ที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับแล้วก็จะไม่มี
ครับ
อืม
เรื่องของการปรุงแต่งข้อมูลนะครับอย่างที่อย่างที่เรียนให้ทราบก็คือข้อเท็จจริงมันเป็นอะไรที่
อืม
มันสู้ได้ทุกอย่างอยู่แล้วครับ
มันลบล้างไม่ได้ เรามีหลักฐานเลยทุกอย่างนะชัดเจน เพราะเราก็เก็บหลักฐานเอาไว้หมดอะ ถูกไหมคะ?
ถูกครับถูกครับ
อืม
ครับ ท่านโฆษกแล้วเรื่องของถามเรื่องของภาพรวมของสถานที่บริเวณชายแดนและกันเมื่อวานกองทัพภาคที่สองบอกว่าฝั่งตรงข้ามฝั่งกัมพูชาเขาจะมีการเติมทหารทหารเข้ามาอยู่เลยเนี่ยมันสะท้อนถึงความไม่จริงใจในการจะแก้ปัญหาหรือเปล่าฮะหรือยังไงฮะ
อืมกัมพูชาเขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วต้องเข้าเข้าใจเอ่อเข้าเข้าใจคนกัมพูชา
ครับ
ก็จะเข้าใจว่ากองทัพกัมพูชาคิดอะไร
ค่ะ
อืม
อืม
เอ่อสิ่งที่เขาพูดกับสิ่งที่เขาทำมันไม่เคยมันไม่เคยเป็นเป็นสอดคล้องกัน
ครับ
ค่ะ
แล้ววันหนึ่งโลกก็จะรู้ว่าสิ่งที่สิ่งที่เขาทำเนี่ยมันก็รับปากไปแต่เขาไม่ทำหรอกนะครับ
ครับ
ค่ะค่ะ
ก็จะประมาณนี้ครับแล้วก็พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยนะครับในศูนย์อพยพที่ก็ได้มีโอกาสเข้าไปคุยจริงๆพี่ๆเขาก็อยากที่จะกลับบ้านเขามี
อืม ครับ
อืม
สัตว์เลี้ยงที่อยู่มีสวนทุเรียนที่แบบรอเก็บผลผลิตแต่ในวันนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะกลับเข้าไปได้ครับ
ครับ ครับ
อ๋อค่ะ
เพราะว่า ในพื้นที่ยังไม่ปลอดภัยครับ
มีการประเมินไหมคะว่า
อืม
น่าจะใช้เวลานานสัก มากน้อยแค่ไหนกว่าจะให้กลับเข้าพื้นที่ได้
จริงๆผมก็ยังแอบหวังกลไกของรัฐบาลนะครับในระดับเอ่อ ซี บี ซี กระทรวงกลาโหมทั้งสองฝั่งถ้าคุยกันรู้เรื่องแล้วแล้วทุกคนปฏิบัติตามข้อตกลงร่วม
อืม
ครับ
กันเนี่ยผมเชื่อว่าสถานการณ์เขาจะกลับมาสู่ปกติในส่วนของเหตุการณ์เล็กๆตามแนวชายแดนผมถือว่ามันเป็นเอ่อเป็นเรื่องของกำลังพลของกัมพูชาที่เขาไม่มีวินัยเหมือนทหารไทยก็
อืม
ครับ
คือเอ่อเขาอาจจะไม่รับการดูแลปล่อยให้ถูกอยู่ลำพังในป่าเพราะฉะนั้นเขาก็จะเหมือนยิงปืนขึ้นไปก็เพื่อไม่ได้หวังผลทางยุทธวิธีแต่เขาเขาหวังเรียกร้องให้ผู้
ค่ะ อืม
อืม
บัญชาเขามาดูแลเพราะว่า
ครับ
ค่ะ
อย่าลืมว่าเขาอยู่กลางป่าเนี่ยระบบส่งกำลังส่งข้าวส่งน้ำเนี่ยถ้าไม่มี
ครับ
ครับ
ค่ะ
อืม
ก็เหมือนจะปล่อยให้ทหารสู้รบอยู่เพียงลำพัง
อื
ครับ
อืม
ม ครับ
ค่ะ ๆ เอ๊ะ เมื่อกี้พูดถึงการประชุมสัปดาห์หน้าคือ จี บี ซี ตอนนี้เราสรุปแล้วใช่ไหมคะว่าจะเป็นที่มาเลเซีย สี่ถึงเจ็ด สิงหาคม
ผมผมเข้าใจว่าทางกัมพูชาเองก็ยินดีนะครับที่จะไปประเทศที่สามนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม
แล้ว แล้ว เอ่อ คาดหวังอะไรกับการประชุมตรงนี้ได้บ้างสำหรับ เอ่อ ผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ
ผมผมเชื่อว่าระดับกลไกทางชีวิตภาคีเนี่ยเป็นเป็น สิ่งที่ดีที่สุดนะครับเพราะว่า
ค่ะ
จริงๆมันมันเกิดความไม่เข้าใจกันนะ กัมพูชาไทยมันคือพี่น้องกันที่อยู่ติดกัน
อืมยังไงก็ต้องอยู่กันอย่างเงี้ยแหละ
ครับ
มันเป็นเพื่อนบ้านมันมันไม่สามารถที่จะแยกดินแดนสองดินแดนออกจากกันได้เพราะ
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นการแก้ปัญหาที่ถูกต้องก็คือการพูดคุยกัน แต่ต้องพูดคุยกันด้วยพื้นฐานความเป็นจริง
อืม ค่ะ
แล้วแล้วจริงใจต่อกัน
ค่ะ ค่ะ อยากจะมีอะไรส่งท้ายไหมคะท่านโฆษกสำหรับประชาชนที่ติดตามฟังอยู่ตอนนี้ค่ะ เชิญค่ะ
จริงๆผม ถ้าเกิดฟังทั้งโฆษกกองทัพบก
ครับ
ได้ได้พูดแล้วหรือหรือตัว หลายท่านได้พูดถึง ในส่วนของกองทัพกัมพูชาแล้วผมอยากสื่อสารถึงทหารกัมพูชามากกว่า
อ่าเชิญค่ะ
ครับ
ผมผมอยากสื่อสารว่า ท่านท่านที่สิ่งที่ท่านทำอยู่เนี่ยคือคือผมก็เป็นทหารนะครับ
ค่ะ
เราเรามีพี่น้องมีครอบครัว แล้วก็ต้องดูแล การสู้รบเนี่ยมันไม่ทำให้ มีคนแพ้คนชนะ
ครับ
มันแพ้ทั้งคู่ นะครับแล้วสิ่งที่ต้องสูญเสียเนี่ยก็คือคนที่อยู่ในครอบครัว ไม่มีประโยชน์หรอกครับที่ท่านจะ สู้รบต่อ เพราะว่าท่านสู้รบไปกองทัพหรือรัฐบาลท่านก็ไม่ดูแลท่าน
อืม
คนที่ได้รับผลประโยชน์ก็มีเพียงไม่กี่ครอบครัว กี่ตระกูลนะครับเราก็อยู่แล้วมันก็คือผลประโยชน์มันก็ตกกับผู้นำประเทศของเขาครับ
ค่ะ
ครับ อืม
ค่ะ วันนี้กราบขอบพระคุณมากเลยนะคะ ท่านโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทย โอกาสหน้าเรียนเชิญพูดคุยกันใหม่
ครับ
สวัสดีค่ะ พลโทวิทัยเอ่อ พลตรีวิทัย
ยินดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับยินดีครับคุณก้องเลยครับ
ครับ
ค่ะ คุณวิเอ่อ
ครับ
วิทัย ท่านวิทัยลายถมยานะคะก็มาอธิบายนะแล้วก็เป็น
ครับ ครับ
เป็นท่านที่ลงพื้นที่ในวันนี้ด้วย
ใช่ ก็ไปพร้อมกับอุปทูต
อืม
แล้วก็
ค่ะ
ท่านทูตหลายประเทศที่ลงไปนะครับ